สื่อมวลชนจากทั่วโลกครับในตอนนี้จะเผยแพร่กิจกรรมดีๆของเราที่เกิดขึ้น สัญญาณธงหมากรุกจากมิสเตอร์ชอยฮงวงประธานนางงามสมาคมกีฬาแห่งเอเชียครับเนี่ยครับเราส่งนักกีฬากว่า 100 คนทำการ rolling start ออกไปก่อนครับตอนนี้ เรียกง่ายๆนะครับ
เอาก็ตอนแรก
เอาละ สปีดเข้าเส้นชัยเป็นผู้ชนะ stage ได้หรือเปล่าครับ
Of Phuket Province to present the award and the souvenir to the winner.
ไปพร้อมๆกันในฐานะเจ้าบ้านเมืองท่องเที่ยวระดับโลกครับและช่อดอกไม้ให้กับนักกีฬา
On this occasion, the organization
พร้อมกับแสดงความชื่นชม จากน้องๆให้กับหวงจิงติงจากไชนีสไทเป วันนี้เป็นของหวงติงยิงจากไชนีสไทเป